สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้ แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็พาน้องนี่นะครับเดินเล่นในป่านะครับวันนี้เดินเล่นในป่านะครับ อาหาของกินในป่าเล่นนะครับ วันนี้นะครับผมเนาะ กับยางรถคู่ใจนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เดินเล่นได้สบายเลยนะครับลักกี้นะครับ ปล่อยเล่นในป่านะครับ หาหญ้ากินในป่านะครับต้นไม้กินนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็มีหญ้าเกิดนิดหน่อยนะครับ อยู่ในป่านี้ก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ แต่พาน้องออกเดินเล่นนะครับ เดินปล่อยในป่าเลยนะครับ วันนี้เนาะ ปล่อยเล่นในป่าหน่อยครับ วันนี้สักวันหนึ่งนะครับ ทุกๆวันพอก่อนก็จะผูกน้องไว้นะครับใต้ร่มไม้นะครับ วันนี้ก็ปล่อยน้องไว้ก่อนนะครับเนาะ <coughs> ยางรถอยู่นู่นนะครับ สงสัยไม่เอาไปด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> หายากินก่อนนะครับ เป็นสาวป่าไปแล้วลักกี้ของเราเนาะ มีอะไรกินได้มั่งในป่านี้มี ในป่าชุมชนนี้ต้องหากินเองแล้วลักกี้นะครับ ดูการเดินเล่นนะครับ หาของกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นป่าชุมชนป่าใหญ่เลยนะครับ แม่สาวของเราก็หาแต่ หญ้ากินแต่หญ้าไม่มีเลยนะครับหญ้าเกิดน้อยนะครับแรงด้วยนะครับฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับเนาะ แต่ปล่อยให้น้องคลายเครียดหน่อยนะครับ ตอน กลางวันนะครับ ตอนกลางวันวันนี้นะครับเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยเลยนะครับผมวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ทำท่าเหมือนฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้ ดูสิจะไปทางไหนต่อนะครับ ดูล้อรถจะไปด้วยเลยนะครับ วันนี้ปล่อยเลาะกินหญ้าในป่าก่อนนะครับ วันนี้ครับสักวันหนึ่งเนาะ หากินรากไม้ต้นไม้นะครับ เป็นเถาวัลย์ที่คือขึ้นต่ำต้นไม้นู่นนะครับ น้องก็หากินเองเลยนะครับนู่นนะครับ เอาไปไหนต่อลักกี้นะครับหาของกินก่อนก็หาของกินก่อนนะครับ มีหญ้ากินหรือเปล่าแถวนี้นะครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยนะครับเนาะ ก็พอได้หากินอยู่นะครับลักกี้เนาะ ปล่อยกินเองมั้งนะครับวันนี้นะครับปล่อยหา หาหญ้ากินเองนะครับปล่อยตามสบายเลยนะครับ <coughs> ถ้าอยู่กับที่มั่งกลัวจะหงุดหงิดได้นะครับ ให้เดินยืดเส้นยืดสายนะครับปล่อยวางมั่งนะครับลักกี้นะครับเนาะ หากินแบบธรรมชาติของเขาเองหน่อยนะครับปล่อยให้เขาหากินแบบธรรมชาติหน่อยนะครับวันนี้นะครับเนาะ ก็มีไม่เยอะนะครับในป่าชุมชนนี้ก็ไม่มีอาหารการกิน มากเท่าไหร่นะครับก็มีแต่ต้นไม้นะครับแล้วก็หญ้าเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับเนาะ ต้นไม้ต้นไหนที่กินได้นะครับแบบต้นแต้แบบนี้ก็กินได้เหมือนกันนะครับเป็นรักษาท้องน้องด้วยนะครับ แต่ถ้าน้องไม่ ถ้าไม่สบายนี่ก็จะกินต้นแต้ได้ดีมากๆเลยนะครับเนาะ ดูหาต้นไม้ที่กินได้นะครับ กินได้หรือเปล่าต้นนี้นะครับกินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้ก็ไปต่อสิครับตอนนี้ ถ้ากินไม่ได้ก็ไปต่อแล้วนะครับนู่นครับมุดเข้าไปไหนแล้วนะครับในป่าลึกแล้วนะครับ วันนี้ไม่เห็นช้างมาผูกเลยนะครับ สงสัยวันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับมีปกติช้างก็จะมาผูกอยู่แถวๆนี้ก็มีเหมือนกันครับในป่านี่เนาะ วันนี้เห็นแต่ลักกี้นะครับ <laughs> เชือกเดียวเลยนะครับวันนี้ ส่วนมากเพื่อนๆก็จะมาผูกด้วยนะครับถ้าอากาศร้อนๆนะครับเนาะ เอา จะไปไหนต่อลูก ไปแล้วบอกว่าไปแล้วนะครับ จะไปอาบน้ำหรือเปล่านะครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับตอนกลางวันวันนี้นะครับเนาะแต่ก็ปล่อยให้น้องเดินเล่นก่อนนะครับ อยู่ในป่าลึกเลยนะครับวันนี้นะครับ เราหากินหญ้าก่อนนะครับตอนนี้ แต่ถ้าปล่อยแบบนี้พ่อควานต้องอยู่ด้วยนะครับ ถ้าปล่อยไว้ คนเดียวก็ไม่ได้เชือกเดียวก็ไม่ได้นะครับเนาะ กลัวน้องจะไปทางอื่นได้นะครับเราต้องอยู่คอยดูแลนะครับผมเพราะว่าหญ้าไม่มีเยอะนะครับหญ้าไม่มีเยอะนะครับ ถ้าเราปล่อยแบบไม่ต้องล่ามโซ่นี่ก็จะ ต้องอยู่เป็นเพื่อนน้องด้วยนะครับผม กินหญ้าหญ้าลอยเลยนะครับหญ้าในป่านะครับกำลังเกิดขึ้นนะครับเนาะ เข้าป่าในเขตชุมชนเลยลักกี้นะครับ มีเชือกเดียวนะครับที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแต่บางเชือกเขาก็ผูกไว้นะครับแต่วันนี้ไม่เห็นมีนะครับวันนี้เนาะ ดูน้องอยู่ทางนู้นนะครับหนู ตัวอะไรเนาะอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ อร่อยไหมลักกี้นะครับโอ้ยอย่างอร่อยเลยครับกินหญ้านะครับนู่นนะครับ หญ้าในป่าชุมชนนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมากนะครับกินหญ้าในป่า ในป่าชุมชนนะครับ เป็นสถานที่ครับปล่อยช้างได้นะครับตรงนี้ครับ แต่ว่าปล่อยแล้วต้องดูแลด้วยนะครับ บางเชือกก็ไม่ได้เลยนะครับปล่อยแล้ววิ่งหนีก็มีนะครับถ้าไม่คุ้นเคยนะครับ ลักกี้พ่อขวัญก็ต้องดูเป็นเพื่อนอยู่นะครับอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้ก็ดีหน่อยนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับเนาะ ก็ได้พาน้องมาเดินเล่นนะครับมากินหญ้านะครับในป่านะครับเนาะ ถ้าร้อนอากาศร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีลมมาเยอะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วนะครับก็คงพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับไปกินน้ำแล้วก็กลับที่พักตอนเย็นเลยนะครับ มากินอย่างสบายใจเลยนะครับลักกี้นะครับเนาะ ไปไหนแล้วนู่นนะครับไหนอย่างรถอยู่ไหนนะครับ ดูขาเขี่ยไปด้วยนะครับ <laughs> เอามือก็กินหาหญ้าไปนะครับขาก็เขี่ยอย่างรถไปด้วยนะครับดูนะครับเนาะ โน่นโน่นโน่น เอาเอา หาต้นไม้กินก่อนนะครับต้นไม้ไหนกินได้มั่งลักกี้นะครับ ต้นไม้ไหนกินได้น้องก็จะกินเองนะครับต้นไม้กินไม่ได้ก็ ไม่กินนะครับเนาะมีบางต้นไม้นะครับเป็นต้นแต้แบบนี้ก็กินได้นะครับรักษาท้องด้วยนะครับเนาะ ก็เคยมีเห็นช้างมาผูกอยู่ตรงนี้แถวนี้เมื่อเหมือนกันนะครับเนาะอยู่แถวนี้ก็มีช้างมาผูกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าผูกไว้นานๆก็ไม่ได้นะครับต้นไม้หักหมดแน่นอนนะครับช้างนะครับเพราะว่าแรงเยอะนะครับก็ต้องหักต้นไม้เล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าปล่อยแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับปล่อยแบบนี้นะครับปล่อยให้น้องกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ อิ่มหรือยังเนาะตอนนี้นะครับ จะไปต่อแล้วนะครับสงสัยจะไปหาน้ำกินแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าอยู่ในป่าซะนานเลยนะครับนี้พอควานก็ปล่อยไว้ซะนานเลยนะครับเนาะ ไปแล้วนะครับนู่นนะครับผม จะเดินไปทางไหนเนาะวันนี้ กลับแล้วบอกว่าขอกลับก่อนนะครับ หาอิ่มหรือยังนะครับยังไม่อิ่มนะครับขอหากินหญ้าก่อนนะครับ หญ้าที่เกิดอยู่ในป่านะครับเนาะ เพราะเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นเองนะครับไม่ต้องต้องปลูกนะครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับที่กินได้นะครับเนาะ ไปแล้วนู่นครับ ออกจากป่าแล้ววันนี้ กำลังเดินออกจากป่าแล้วนะครับแบบนี้นะครับผม อยู่สป่าซะนานเลยนะครับวันนี้ เดินตามน้องนะครับไปปล่อยตามสบายเลยนะครับวันนี้ ปล่อยแต่แล้วแต่จะไปนะครับ โอเคนะครับเดินไปแล้วนะครับนู่นนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม